นะครับ ผมจะถ่ายทำสมเด็จวัดระฆังนะครับ ได้มาใหม่ เอาขุนแผนแลกเปลี่ยนกันมานะครับ ขุนแผนปู่ทิม แลกพระองค์นี้มาเปลี่ยนกันนะครับ ดูก่อนนะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ วัดระฆังองค์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม <coughs> ไม่มีที่ติเลยนะครับ สวยงามจริงๆ สุดยอดเลยนะครับ ดูในภาพรวมเลยนะครับ ไม่มีกล้องให้ดูเหมือนกับเซียนใหญ่เขานะครับ กรอบนี่ตัดตรงลงมาเลยนะครับ ผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ดูช้าๆ นะครับ ดูกรอบตัดนะครับ เก่ามาก เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลานะครับ
โอ้ย ไปบ่ไหว ปวดขา
ดูกันก่อนนะครับ ชมก่อน ดูก่อน นะครับ ตัวนี้มันไม่สว่างเท่าไหร่นะครับ ผมไปก่อนดูในภาพรวมเลยนะครับ ดูตัวตัดที่ครับ เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลาขององค์สมเด็จ สุดยอดเลยนะครับ ดูสิครับ ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยจริงๆ งามจริงๆ นะครับ ถ่ายไว้สัก ถ่ายให้ดูสัก 3 นาทีนะครับ ยังไม่ถึง 3 นาที ครับ ขอบคุณที่ดูที่ชมกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ